งานมันปิดเปล่าตอนตอนมันไก่ปิดเปล่า
โอ้ แล้วมันไกลก็ต้องไปปิดบ้าวัน
หมายถึงว่าตัวมันปิดบ่ได้
ผู้ใหญ่บ้านผู้ยิ่งผู้แรกลองวิชาครับ
ไม่ไม่เอา
แม่ถามถูกแม่ถึงคน
ไปได้เจ๋ง
ผมขอ
อาสาสมัครครับ
สามคน
สามคนครับผู้ยิ่งผู้หนึ่งครับผู้ใหญ่บ้าน
ไปขึ้นนั่นก็อยากที่เป็น
ปิดเปล่า
จะเราอยากเหี่ยงเราอยาก
ยันจะนอนบนหลับ
อยากจะไม่ได้ขายกับเกลือเรื่องนี้ ไอ้รถยังมาขายเยอะ
มะเขืออยู่ในรถอีแตนบอกเลย
แทงโคตรหยาดแทงมากมา
วันนี้มีมะเขือมาขายอยู่ในรถอีแตนเลย แม่มารถอีแตนบ่เห็นบ่กันแต่มีแต่รถเก๋ง
ไปจะไปจับคนเขาไปจับหุ่นเอ้ย
ไม่ยากนะครับไม่ยากได้ผมโทษไม่ยากเลย
ไม่อยากแล้วจับคน จับข้อเลย
คนเขียวมันเหมือนเราใหญ่
ปิดถึงข้างบ่ล่ะ
การสิเล่นเลยบ่
คนเขียวใหญ่แสนเบิดเลย คือว่าทำให้รุดบาดจากความผิดเป็นยังไง
ไอ้สิไม่อยู่
แกก็รู้แล้ว
มันไม่รู้ที่บ้านก็เล่นนี้เลย
ผมคนหนึ่งมาอยู่
ถ้าอยู่ใน ถังเองมันบ่อันนี้ได้ออกจากเหล็กเลยได้อออกจากท่อเลย
ใส่มือที่คางคางวัฒนะ
อายุมีบ่ จับตัวนั้นมันบ่นี่แล้วมัน มันดูแข็งแต่ก็ห่มสีกาจุ่ม
ตัวได้ไงกว่าครับ
หัวอยู่ว่าหัวไปว่าหาสายทั้งคนหัวทั้งคนปืนทั้งคน
สายใหญ่กว่าเนาะ เอาไหมครับเอาอีกนะครับ
ลองลองลอง ลองเลย
สายบ้านเอามันบ่ได้สีได้สายบ้านเอามีแต่น้ำมัน
สายบ้านเรามีแต่น้ำมันบ่งใจมันบอก
หักสาย
หักลงมาลง
ลงพี่
ตัวนั้นยาวยกลงมายกไป ยกไปยกไป ปิดว่าวปิดว่าว
ก่อนก่อนสิบ่ลองบ่
แม่ไม่อยู่อ่ะ